بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ชมYateemTVทุกท่านนะครับ รายการข้อคิดจากกีตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ครับเราก็พบกัน ในช่วงเวลานี้นะครับ วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ 4 โมงเย็นนะครับ เราก็ได้ ผมกับอาจารย์มุกตาดนี่ได้นำ เรื่องดีๆหลายเรื่องมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับรู้และก็สู่การปฏิบัตินะครับบางเรื่องนี่ใกล้ตัวมากเลยนะบางเรื่องก็ มี เตือนไว้ในอัลกุรอานในหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างต่อไปนี่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอัศซอบรุความอดทน
ครับ
นะครับเรียนเชิญอาจารย์ก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์เราจะมาคุยเรื่องซอบัตเนี่ยเราพูดกัน เรื่องของ อัศซอบรูหรือภาษาพูดเรียกว่าซอบัตซอบัต แปลเป็นภาษาไทยว่าอดทน
ครับ
นะ อดทนจนไม่ทำอะไรหรือว่าอดทน สิ่งที่มาประสบนะครับ นะให้อาจารย์เสริมในคำว่าอดทนตรงนี้อาจารย์
อดทนก็คือการข่มจิตใจนะครับเมื่อได้รับ สิ่งที่เป็น ความทุกข์โศกความโศกเศร้า ความหวาดกลัวนะครับหรือไม่ตีโพยตีพาย สงบนิ่งนะแล้วก็ใช้สติ นะก็ถือว่าอยู่ในหลักของความอดทน
อยู่ด้วย
นะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่มุสลิมเราเนี่ยจะต้องอดทน เมื่อมีภัยมาประสบให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอดทนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะในช่วงวินาทีนั้นอาจจะทำอะไรที่ผิดๆได้อย่างมากมาย นะครับในกุรอานได้บอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานุสบิรุ วะซอบิรู โอผู้ศรัทธาและทั้งหลายท่านทั้งหลายจงอดทน และจงเป็นผู้ที่อดทน นะครับนี่ก็เป็นอายะกุรอานที่อยู่ในสุเราะห์อาลอิมรอนครับ
เป็นการตอกย้ำนะครับ
อืม
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาว่า จงอดทนหมายความว่าอิสบิรูเนี่ย
อืม อืม
พวกท่านจงอดทน
ครับ
ใช้กริยาที่เป็นคำสั่งใช้
ครับ
แล้วก็ ซอบิรูเป็นผู้ที่อดทน
อืม อืม
นะ เป็นการตอกย้ำนะครับ ด้วยเหตุนี้เรื่องของความซอบัตเรื่องของความอดทนถือว่าเป็น เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คนเราเนี่ยพอเรามีความซอบัตเนี่ยอาจารย์
อืม
เรื่องที่มันจะเลวร้าย หลายๆเรื่อง มันก็อาจจะกลับกลายเป็นดีก็ได้
ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าขาด ความซอบัตขาดความอดทนเนี่ยไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
ครับ
นะครับ พอคุยกันไปได้สัก5 นาที10 นาทีไอ้เรื่องเล็กๆนะเริ่มต้นจากเล็กๆนะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้และกลายเป็นความแตกแยกได้
ครับ
นี่ นะครับ
เดี๋ยวบางทีเนี่ยคุยกันธรรมดา ไม่ถูกหูหน่อยเดียว เอาปืนมายิงซะแล้ว
<laughs> นี่
ไอ้คู่ต่อฟังตาย เป็นเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องชีวิต
เป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องใหญ่
ขับรถเนี่ยขับเป็นธรรมดา มีการปาดหน้ากันหน่อยเดียวเอาปืนมายิงแหละตายเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ นี่ถ้าหากว่าเราใช้หลักซอบัตไว้เนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะไม่เกิดเหตุตรงนั้น
ครับผม
เพราะงั้นอัลกุรอานจึงได้เตือน
อืม
แล้วก็ใช้สำนวนว่ายาอายุฮัลลดีนาอามานู ใช่ไหม
อืม
บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย อีกอายะหนึ่งนี่อัลลอฮ์กล่าวค่อนข้างจะ ในซูเราะห์ อัลบะเกาะเราะห์
ครับ
นะครับ วะลานับลูวันนะกุม บิชัยอิมมินัลคอฟิวันญูอิวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอัมฟุซิวัสซามารอต นะครับ อัลลอฮ์ทดสอบให้เราให้ พวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ มีความซอบัตมีความอดทนนะ ว่าอัลลอฮ์จะทดสอบ ให้ประสบกับความหิวความกลัว ขาดแคลนทรัพย์สมบัติแล้วก็ถึงแก่ชีวิต นะครับ วะบัชชิริซอบิรีนและอัลลอฮ์กล่าวว่า จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทนเถิด
อืม
นะครับ ก็หมายความว่าทั้งหมดนั้นเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ให้คนนั้นได้รับความหวาดกลัว
อืม กลัวกลัวนี่มันกลัวเยอะนะอาจารย์
ครับ
กลัวจน กลัว สูญเสีย กลัวเมียนี่เข้าด้วยอาจารย์
ความกลัว
เราก็ทดสอบแหละไม่รู้ว่ากลัวอะไรเลยเนี่ยนะ ที่กลัวความมืดสารพัดกลัว
สารพัดกลัวแหละเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับผม หรือความหิวนะให้ ข้าวให้หมดไม่มีตังทรัพย์สินไม่มีตังซื้อไม่พบกับความหิวโหย
เออ นี่ก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์
ทดสอบ นะ
นะครับ
หรือว่าให้หมดทรัพย์ที่เคยได้
อืม
บกพร่องไป
อืม
ทำนาปีนี้นะจากข้าวไร่ละ เวละหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ละ 5,000
อะไรทำนองนั้น
หมด ทำนองนั้นหรือว่า
อืม
พังหมดเลย นะไรนาน้ำท่วมหรือภัยแล้งนะ
เนี่ยเราก็ทดสอบ
ทดสอบ
ให้ถึงแก่ชีวิตเดี๋ยวพ่อแม่พ่อตายแม่ตาย
ครับ
ลูกต้องเข้าโรงพยาบาล เหล่านี้แหละครับ นะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ ให้เราเป็นคนที่ซอบัต
อืม
นะเพราะว่าคำว่าใช้คำว่าแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเนี่ยหมายถึงข่าวดีที่เขาจะได้รับจากผู้อดทนได้รับเนี่ยก็คือสวรรค์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมไว้ให้บุคคลที่มีความซอบัตมีความอดทนกับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ฉะนั้นถ้าคนเรารู้ถึงผลดีของการที่เราถูกทดสอบเนี่ย
อืม
เขาจะไม่น้อยเนื้อต่ำใจนะครับเช่นบางทีให้ยากจน ให้เป็นโรคให้สูญเสียเนี่ยเขาก็จะไม่โทษใครเขาซอบัต
อืม เออ
เพราะเขารู้ว่าผลจากการอดทนนั้นคือรางวัลอันยิ่งใหญ่
ครับ
เขาจะไม่คิดว่าทำไมมันถึงโดนกับฉัน
อืม
ทำไมไม่ไปโดนคนอื่นบ้างละ
ไปตีโพยตีพาย
นะ ตีโพยตีพายมีบางคนไปปลอบใจเอ้ยซอบัตเถอะมึงจะให้กูซอบัตได้ยังไง
เออ
<laughs> เอ็งไม่มาโดนอย่างฉัน <laughs> เขาบอกอัลลอฮ์ก็ทดสอบทำไมต้องมาทดสอบกับฉันด้วย
อ๋อ คนอื่นเยอะแยะไม่ไปทดสอบอะไรประมาณนั้น
ไม่โดน ประมาณ
นั่นคือคนที่ไม่มีความซอบัตไงไม่มีความซอบัตอดทน
ไม่ความบาดนะครับ
จะตีโพยตีพาย แม้แต่เวลาตายอาจารย์ คนตายในบ้านพ่อตายแม่ตายก็จะตีโพยตีพาย นะครับ แล้วบางคนก็รำพึงรำพัน ตายแล้วฉันจะอยู่กับใครจะทำยังไงอะไรต่อมีอะไร ไม่มีความซอบัต
ไม่ความสบาย
ไม่มีความซอบัตอดทนนะครับ
ฉะนั้นถ้าเขาอดทนผ่านวิกฤตผ่านอะไรไปได้เนี่ย นะอีกอายะหนึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้บอกว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ
อืม
แน่นอน ผู้ที่อดทนนั้นจะได้รางวัลโดยที่ไม่ต้องฮิซาบเลย
อืม
เราไม่ขาดคำนวณไม่
โดย โด
ไม่ขาด
ยที่ว่าอัลลอฮ์จะให้โดยไม่
มา
อย่างมากมายอ่ะ
อย่างมากมายเลยไม่ขาด
อย่างมากมายโดยไม่ต้องมาคิดคำนวณว่า
ครับ
ไอ้นี่ให้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> ใช่
แม่นะครับอัลลอฮ์จะให้ใครให้คนที่ซอบิรูน
ครับ
คนที่มีความซอบัตมีความอดทนต่อสิ่งที่ได้มาประสบกับเขาไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นความยากจน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะ อย่างไรก็ตาม นะครับ
เรียกว่าเราตอบแทนให้หมด
ครับอัลลอฮ์จะตอบแทนให้หมดถ้าเรามีความซอบัตอดทน
ถ้าเราอดทนได้
บางคนบอกว่าเนี่ยอาจารย์ ไอการถูกทดสอบเนี่ย มันเป็นเรื่องความจนเท่านั้นที่ถูกทดสอบ คนรวยไม่โดนทดสอบ เนี่ยเขาบอก
มา <laughs>
แต่จริงๆเนี่ยอาจารย์ คนรวย คนที่มีฐานะก็ถูกทดสอบ
ครับ
คนที่ยากไร้ก็ถูกทดสอบ ทีนี้ทดสอบเนี่ยมันคนละอย่างกัน
ครับ
แน่นะครับ อัลลอฮ์ทดสอบคนที่มีฐานะ มีความร่ำรวยอัลลอฮ์ประทานให้อัลลอฮ์ให้นั่นอัลลอฮ์ให้นี่ให้ไปทำอย่างนั่นทำนี่ทำธุรกิจ ทำอะไร โดนหมดเลยถูกหมดเลย
อืม
รวยหมดเลยรวยอย่างเร็วๆเลย นะเพราะเขามีความต้องการอยาก จะได้ในดุนยานี่
อืม
นะครับอัลลอฮ์ก็ ให้เขาอย่างรีบด่วน
ครับ
ก็ให้เขารวย นะครับ
แล้วเป็นไงพอรวยแล้ว
พอรวยแล้วเนี่ยเขาก็จะโดนทดสอบว่าดูที่ว่าพอรวยนี่เขาจะทำตัวยังไง
ครับ
เห็นไหม พอรวยแล้วก็ปรากฏว่าใช่เลยอาจารย์
อืม
แต่ก่อนนี่มีซาเล้งอยู่คันหนึ่ง
อืม
ไปสู่เราทุกวันเลย
ครับ
พอมีรถญี่ปุ่น3คันรถยุโรปอีก2คันเนี่ย
ไม่มาแล้ว
สู้เราไปไม่ได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนที่แล้วไปเทคไปบาร์ไปอะไร
อืม อืม ครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ความรวยบางครั้งก็นำไปสู่ความหายนะได้
ก็นั่นน่ะสิครับ
นะพอเขาใช้เงินไม่ถูกก็นั่นแหละนำไปสู่ความพิบัติ
นะ
เหมือนซอฮาบะห์ที่มีหะดีษบอกว่าให้นบีขอให้ฉันรวยหน่อยที่ซะละบะห์ไงเนี่ยนบีก็ขอให้รวยโอ้โหมีแพะมีแกะเต็มไปหมดเลย ตอนหลังนี่ไม่มาสู่เราแล้ว
เอาไม่มาสู่เราแล้ว
<laughs> นบีถามทำไมถ้าหายไปไหนตอนนี้วุ่นแล้วต้องดูแพะดูแกะต้องดูอะไรไม่มีเวลาแล้วนะ
เอาวุ่น
นี่ก็เข้าข่ายเหมือนกันเนี่ย
ก็ นะครับ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็นบีพอปลายปีนบีก็ให้คนไปเก็บซะกาตเอาไอ้นี่มันรวยแล้วนี่
อืม อืม ใช่
ก็ให้คนไปเก็บซะกาต ก็ปรากฏว่าเขาก็อ้างว่าไม่ได้หรอกให้ไม่ได้
อืม อืม
ไอ้กลุ่มนั้นเนี่ย เป็นของคนนั้นคนนี้ไอ้ฝูงนั้นเนี่ยเป็นของคนนั้นคนนี้ไอ้แกะพวกแกะพวกแพะอะไรต่างๆนี่นะ
อืม อืม <laughs> ใช่
วัวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว
อืม
นะสุเราก็ไม่มา
อืม
นะแล้วก็ซะกาตก็ไม่จ่าย
ใช่
นบีก็บอกว่าถ้าเขาเป็นอย่างนั้น ไม่ช้าเขาก็จะกลับไปสู่สภาพเดิมของเขา
อืม
แล้วก็ไม่ช้าจริงๆอาจารย์
ครับ
เขาก็กลับไปสู่สภาพเดิมของเขาอย่างที่นบีพูด
อืม
นะเกิดโรคระบาด
อืม
แพะแกะวัวล้มตาย
ตายหมดเลย
ล้มตายหมดเลย
อืม
นี่เห็นไหมนะนี่อัลลอฮ์ทดสอบไอ้คนรวยนี่แหละอัลลอฮ์ทดสอบ
ครับ
ว่าเวลารวยแล้วเนี่ยเขาจะทำตัวอย่างไร
อืม
ไอ้ชนิดที่รวยแล้วอีหม่านมันมีเนี่ยนะครับ
อ่า
เดิมมันมีอีหม่านอยู่โอ้ยมาชาอัลลอฮ์เลยนะครับออกซะกาต
อืม
ทำบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาไม่ได้ อะไรไม่ได้เสียดายเลย
อืม
นี่ก็มี
อันนี้ก็ความรวยก็เป็นความดีต่อเขา
เอาเป็นความดีต่อเขานะครับ
คนจนก็เหมือนกันอาจารย์
ทรัพย์สิน ครับ
ถ้าเขาจนแล้วเขารู้ว่าอัลลอฮ์ทดสอบเนี่ยเขาไม่ตีโพยตีพายความจนมันก็ดีเป็นความดีสำหรับเขาคือเขาได้บุญ แต่ถ้าจนแล้วเนี่ยแหมเดี๋ยวเผลอใครเผลอมันได้กูรัก ผมอ้างไว้มีอย่างเดียวเลย
<laughs> โอ้
รักโน่นรักนี่นะแล้วก็บ่นโอ้โห
แล้วก็อิจฉาริษยาด้วย
อิจฉาริษยา
อิจฉาริษยาด้วย
อย่างนี้ความจนก็ จนด้วยหายนะด้วยนะ
เป็นหายนะเลยเป็นโทษกับตัวเองเลย
ครับโทษกับตัวเอง
นะครับ
ทั้งหมดเป็นการทดสอบทั้งหมดนะครับ
ครับนั่นแหละคือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนไว้ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ เราเป็นคนรวยก็ได้
ครับ
ให้มีอีหม่าน
อืม
เป็นคนจนก็ให้มีอีหม่าน
ครับ
อยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
ทุกคนก็จะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เหมือนกันนะแล้วก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เหมือนกันจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เหมือนกันจะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเขามีอีหม่าน
อืม
มีการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตักวาต่ออัลลอฮ์มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์
ครับ
นะครับ
ในอายะกุรอานบอกว่าอิสตาอีนูบิศศอบริวัสศอลา ท่านทั้งหลายจงยึดจงอาศัยยึดการอดทน และการละหมาดนะอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีน อัลลอฮ์จะอยู่ร่วมกับผู้ที่อดทน อายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าความอดทนกับการละหมาดมันคู่กันมาคู่กัน
โอ้
เขาบอกว่าเพราะว่าการละหมาดมันก็ต้องใส่ความอดทน
ให้อาศัยความอดทน
เพราะว่าถ้าไม่อดทนเนี่ยอาจารย์เอ้ยหนาวหนาวเนี่ยไม่อยากจะตื่นขึ้นมาซุโบฮ์หรอก <laughs> ที่ต้องมาอาบน้ำอีกเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแน่
นั่นนะสิ
ทั้งคนที่อดทนเขาก็ทำได้ลุกขึ้นมาตอนเช้า นะถึงกลางคืนจะมีอะไรก็อาบน้ำหนาวก็ไม่เป็นไร
นั่น
นะก็ฉะนั้นความดีนี่ก็ต้องอาศัยความอดทน
ต้องอาศัยความอดทน
ถือศีลอดอดทนไหม
อดทนนะครับ
ถ้าไม่อดทนก็ครึ่งวันก็
นั่นแหละฟัรดูที่อัลลอฮ์ใช้แหละ
ครับผม
เราจะต้องเอาความซอบัตเนี่ยมาใช้ตลอดเวลาต้องมีความอดทนตลอดนะครับ
ทั้งหมดเลย
พอผ่านตรงนั้นได้แล้วก็เป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่เขา
ครับ
นะครับ แต่บางทีอาจารย์พอหน้าหนาวเนี่ยนะ คนก็บอกโอ้โห พอหน้าหนาวเนี่ยจะขึ้นมาละหมาดซุบฮีเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
ครับ
<laughs> ไออยู่ประเทศไทยพอรุ่น
อ๋อ
บางทีเขาบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันหนาว
มันหนาวมากครับ
น้ำเนี่ยโดนถ้าไม่ได้
ครับ
บางทีน้ำมาเอาน้ำมาจามแล้วละหมาดเนี่ยลองจุ่มดูก่อนโอ้โหอย่างกับเข็มจิ้มก็ <laughs> ความหนาว นั่นแหละยิ่งเรามีความสอบพัดมากเท่าไหร่ผลบุญก็จะมาก
อืม
นะที่เรามีความอดทนแล้วก็สามารถผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นั่นคือความหนาว
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์เป็นปกติ นะครับ เพราะงั้นคนที่เป็นมุมินเนี่ยอาจารย์จะหนาวจะร้อน ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนเสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
นะเสมอต้นเสมอปลายครับ
บางคนเนี่ยมีหะดีษใช่ไหมที่เขาบอกห้ามด่าการเวลา ด่าการเวลาก็ เราบอก แท้จริงเราเป็นผู้ให้เกิดการเวลา ก็เหมือนคนว่ามันร้อนจังเว้ย มันหนาวจังบ่นถามว่าใครเป็นผู้ให้ความร้อนนะ
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์ให้อากาศฉะนั้นการที่เราไปบ่น
ก็เหมือนบ่นอัลลอฮ์
อัลลอฮ์
นั่นนะครับ
นั่นน่ะสิไม่อดทนเนี่ย
ไม่อดทนไม่มีความอดทน
มันเจอร้อนหน่อยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โห นะ
แล้วก็พอไม่ซอบัตเนี่ยปากก็จะพร่อยด้วย
ครับผม
บางทีก็ไปโทษอัลลอฮ์แหละ
โทษ
นั่นน่ะสิเนี่ยข้อเสียมากมาย
นั่นแหละ ครับผม
ข้อเสียจากการไม่ซอบัต ไม่มีความอดทนเนี่ยนะครับ
ในกุรอานอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะลานะบลูวันนะกุมฮัตตานะอะละมันมุญาฮิดีนะมินกุมวัศซอบิรีน แน่นอนเหลือเกินเราจะต้องทดสอบพวกท่าน นะ เพื่อที่เราจะรู้ว่าใครเป็นผู้ที่ญิฮาดนะต่อสู้ และใครที่เป็นผู้อดทนในหมู่พวกท่าน ที่อัลลอฮ์เนี่ยทดสอบเราจะได้รู้ว่าที่พูดน่ะจริงหรือเปล่าที่บอกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่บอกฉันอยู่กับอัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ทดสอบให้เจอนู่นเจอนี่มันจริงไหม นะพอโดนทดสอบถ้าเขาอดทนได้อ๋อแสดงว่าเนี่ยจริง
เป็นคนที่มีความสอบัตจริง
นะคนจริงสบายจริง
นะครับ
บางคนปากพูดแต่พออัลลอฮ์ทดสอบให้หน่อยเอาเงินมาให้บางเอาอะไรมันไปแล้วทิ้งศาสนาแล้ว
<laughs>
นะ
นี่ นะครับนี่แหละครับ ถึงอัลลอฮ์ได้กล่าวเตือนไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าเราจะเป็นคนที่ต่อสู้
ครับ
ในหนทางของอัลลอฮ์และเป็นคนที่มีความซอบัตมีความอดทนได้หรือเปล่านะนั่นก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ถ้าเขาผ่านได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ในหะดีษบทนี้เนี่ยอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องหลายเรื่องด้วยกัน
เอาว่าด้วยใจ
ไล่มาตั้งแต่ พูดถึงว่าความสะอาดเป็นครึ่งหนึ่งของการอีมาน
อืม
โอ้เพิ่ง นะอัตตูฮูรุชัตรุนอีมาน
อืม
ในบทนี้เดี๋ยวบันทึกในซอฮีฮ์มุสลิมกัน
ครับ
นะ บอกว่าไอการทำความสะอาดเนี่ย นะการทำความสะอาดนี่มีคำอธิบายไหมอาจารย์
ครับบอกว่าครึ่งหนึ่งเลยนุสฟู ครึ่งหนึ่งของความศรัทธา
การทำความสะอาดนี่เป็น ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือบางคนเขาก็แปลว่ากึ่งหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่ามีความสำคัญมาก
มีความสำคัญนะครับ แล้วก็การกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์
อืม
เนี่ยการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ก็คือการสรรเสริญอัลลอฮ์นี่
อืม
ทำให้ตาชั่งเต็ม
อืม
หรือการกล่าวอัลซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์
อืม
เนี่ยทำให้ตาชั่งเนี่ยเต็ม
อืม
อย่างก็มีบางหะดีษบอกว่า มันมีอยู่ถ้อยคำอยู่สองคำด้วยกัน
อืม
มันทำให้อะไรนะ ทำให้เบาลิ้น
อืมหนักตาช่าง
นะ หนักตาชั่ง
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นที่รักแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นะ นั่นก็คือการกล่าว ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮี
อืม
นะซุบฮานัลลอฮิลอาซีม นะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีม
อืม
กล่าวแล้วเบาลิ้นกล่าวง่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าทำให้อะไร ตาชั่งนั้นครบเต็ม
อืม
นะแล้วก็ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรักใคร่
อืม
นะครับเราจะเอาไปใช้บ้างก็ได้เลย
ต้องมีโอกาสไหมอาจารย์
ที่ ฮะ
ต้องกล่าวตอนโอกาสนู้นโอกาสนี้ไหม
อ๋อไม่ต้องมีโอกาส
เวลาจะกินบุญเขาชอบอ่านกันนะ
ไม่ต้องเนื่องในโอกาสครับเรา
ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานโอโยกกันหัวรวนเลยแต่กิน
อ๋อไม่ต้องไปเลือกโอกาสอย่างนั้นเราสามารถที่จะ
ไม่ต้องรอ
กล่าวคำสรรเสริญอัลลอฮ์สดุดีอัลลอฮ์ได้ทุกเวลา
อืม ครับ อืม
นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าบอกต่อว่าอัลศอลาตุนูรุน
อืม
ละหมาดเนี่ยมันเป็นรัศมี
ครับ
นะครับ วะซอดะกอตุบุรฮานุน แล้วก็การทำซอดะกอนั้นมันเป็นหลักฐาน
อืม
เป็นหลักฐานชี้ว่าเขาเป็นคนที่มีอีหม่าน
ครับผม
นะครับ ที่ได้สละทรัพย์สินอะไรเนี่ยทำให้เป็นหลักฐานว่าคนคนนั้นเนี่ยยืนยันว่าเขามีอีหม่านจริง
ยืนยัน นะครับ นี่หมายจริงครับผม
แล้วก็เสร็จแล้ว อัสวัสซับรุดิยาอุนนี่ที่จะเอาตรงนี้
อืม ครับ
นะความอดทนมันเป็นอะไร เป็นแสงเป็นแสงสว่าง
ครับผม
แสงสว่างนำชีวิตของเขา
อืม
นะตอนที่เขาอยู่ในดุนยานี่ นะครับ
ครับ
แล้วก็พอเขากลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ในบ้านปลายชีวิตแล้ว ไอ้ความซอบัตนี่ก็จะพาเขาไปเข้าสวรรค์
ครับ
เพราะนบีบอกว่าวะบัชชิริสซอบิดีน แจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเถิด ก็คือผู้อดทนเหล่านั้นจะได้รับการตอบแทนสวรรค์ในวันกิยามะห์นี่อาจารย์
ดังนั้นคนมุสลิมนะครับจำเป็นเลยนะจะต้องมีความอดทน ต้องมีคุณสมบัตินะที่ติดตัวไปเลยนะ
ครับ
ต้องซอบัตให้ได้ ไม่ใช่ใครพูดอะไรนิดหน่อยต้องต่อกลับทุกประเด็นไป
<laughs>
<laughs> ไม่ยอม
เออ
เขาเรียกไม่ยอมอะไรนะ
ไม่เคยลดลาวาศอก
มาลดลาวาสอให้ใครเลย
ไม่เคยลดลาวาศอกให้ใคร
นะถ้ามีความแค้นต้องชำระ
โอ้
นะ
โอ้
แม้ว่า10 ปียังไม่สายอะไร
อ๋อ เนี่ย
มันดูหนังจีนเยอะไป
ดูหนังจีนเยอะหนังจีนบอก100
นะมัน
ปีอาจารย์
100 ปี
100 ปียังไม่สาย
เราก็เก็บไอ้หนังจีนนี่แหละมาเอาเป็นอะกีดะห์เลยบางคนมีโอกาสนี่ต้องแก้แค้น
ยัง เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คำว่าอภัยนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่ได้เลยนะอิสลามเนี่ยสอนเราให้เป็นคนที่ให้อภัยผู้อื่น
นะครับ ให้อภัยนะครับ
นะ แล้วก็ให้ตอบโต้ด้วยคำพูดที่ดีอิตฟะบิลละตีฮิยะอาซันใช่ไหมให้ตอบโต้
ครับ
คนไม่ดีให้โดยการใช้พฤติกรรมที่ดีใช้คำพูดที่ดีกลับไป
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
และการอภัยที่ถือว่าเป็นนัก ที่ดีที่สุดหรืออดทนที่สุดก็คืออภัยทั้งที่เราสามารถจะแก้แค้นได้
เอานั่นแหละครับ
นั่นแหละถึงว่าสุดยอด
สุดยอดเลยจะได้รับการตอบแทนอย่างมากเลย
อย่างบางคนเนี่ยนะมันมาโชกเรามันก็หนีไปได้
เออ
ปล่อยไปอภัยให้
เออ
ที่ไหนได้ไม่ทันอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่
ถ้าทันนะเล่นงานนะดูแล้ว
อ๋อ เออ
แต่นี่ไม่ทันก็เลยว่าปล่อยไปนะ
เออ
อภัยให้
<laughs> ก็เหมือนมีหะดีษนะที่นบีบอกว่าไอ้คนอัลกอติลวัลมักตูนฟินนาร์นบีบอกว่าอัลกอติลุอัลมักตูลุฟินนาร์นบีบอกว่างั้น
ถ้าทันเมื่อไรนะโดน ครับ ครับ
ไอ้คนที่ฆ่ากับคนโดนฆ่าเนี่ยอยู่ในนรกทั้งคู่
ครับ
ซอฮาบะห์ชักสงสัยว่า ท่านนบีครับไอ้คนฆ่าเนี่ยนะมันจะตกนรกนั่นใช่แหละ
ใช่
ทีนี้ไอ้คนถูกฆ่าเนี่ยทำไมต้องไปจะได้รับการตอบแทนเป็นนรกด้วยล่ะนบีก็ชี้แจงว่า ไอ้คนโดนฆ่าเนี่ย มันพยายามแล้วที่จะฆ่าเพื่อนของมันแต่ว่าฆ่าไม่ได้มันโดนฆ่าเสียก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนฆ่าคนถูกฆ่าจึงในสภาพนี้จึงตกนรกทั้งคู่
ครับ
อัลลอฮ์
พอเจตนาตั้งใจ
เจ็ด
นี่ถือว่าการตั้งใจเรื่องเนียดที่สำคัญนะ ไปเจตนาทำไม่ดีก็โดนนะครับ
โดนนะครับนี่แหละเอาละตรงนี้หะดีษบทนี้บอกว่า อะไร ความซอบัตความอดทนเนี่ยเป็นแสงสว่าง ให้กับเราในชีวิตดุนยานี้ แล้วก็จะได้รับการตอบแทนในวันกิยามะห์ที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้ได้บอกไว้ว่าบัชชิริสซอบิรีน
ครับ
มุฮัมมัดจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเถิดว่าเขาจะได้รับการตอบแทนเป็นสวรรค์
ครับ
สำหรับผู้ที่มีความซอบัต ครับสำหรับวันนี้ข้อคิดจากกีตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เวลาหมดครับพบกันใหม่โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์